สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินอะไรนะกล้วยฉาบกัน อันนี้กินจะหมดแล้ว แล้วก็มากินโชว์นะคะ กินแบบ ASMR มาเริ่มกันเลย อร่อยมาก อร่อยนะคะทุกคน
ครับ
กินขนมกันนะคะทุกคน อร่อยมากเลย บายนะ